สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมก็อยู่ผมก็ในรายการ Darksama PONY Channel นะครับก็อยู่ผมกับเกม The Crew WILD Run นะครับผมก็อยู่กันในช่วง เหมือนเดิมนะครับผมโอ้ไออะไรนะแหม่ลืมช่วงตัวเองนะครับ Customize Car นะครับผมวันนี้เราจะมาสอน Customize อะไรกันนะครับผมเป็นรถ BMW S1000 RR นะครับผมเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ BMW นั่นเองนะครับเราจะมาแต่งเป็นBMW S1000 RR ของไม่ใช่ของดิเป็นแบบเหมือนลายของ Deadpool นะครับผมอ่ะซึ่งการแต่งอะไรของนั้นของ Deadpool นั้นเป็นยังไงอุ๊ยอะไรผ่านหน้าแบบว่า โอ้โห ตอนหน้าตานะฮะโอเคช่างมันนะครับผมโอเคไปนะฮะเรามาดูกันดีกว่ามันจะแต่งยังไงนะครับก่อนอื่นเรากดไปที่ map นะครับแล้วก็ไปในส่วนของ Miami นะครับ ไปที่เปิบนะครับ Love Tuner นะฮะเราไปซื้อของกันก่อนนะครับอย่างแรก ที่เราขาดไม่ได้ก็คือสีแดงสีดำ หมวกกันน็อกสีแดงแล้วก็ชุดสีแดงแล้วก็กางเกงสีแดงนะครับ พลาดไม่ได้เลยสองอย่างนี้นะครับผม อีมะหมวก แดงอันนี้นะ30,000ใบ30,000นะซื้อไปไม่จนหรอกครับ <laughs> โอเค นะครับ แล้วก็ สีแดงอันนี้ นะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ กางเกงสีแดงอันนี้ นะครับผม จากนั้นถ้าพอใจแล้วก็แค่นี้แหละครับ ถ้าเราแบบยังไม่ได้ซื้อสีแดงก็ไปซื้อมาก่อนนะครับสีแดงแล้วก็สีดำนะครับจากนั้นตอนนี้ผมซื้อแล้วไงเราก็กลับไปที่ HQ ของผมก่อนนะครับ เราก็กลับมาสู่กันของ HQ นะครับผมในส่วนของ HQ นั้นเราก็มาแต่งนี่กันดีกว่านะครับ ไอ้เจ้าอะไรวะ ไม่ใช่นี่ดิ นะครับรถกด Color นะฮะสเต็ปเดิมกด B นะครับแล้วก็เลือกเป็นเฮ้ยไม่ใช่ดิ B แล้วก็เลือกสี Deadpool นี่มันยังไงนะตาดำปะตรงเนี้ยดำนะรู้สึกจะสีดำใช่ปะ จำไม่ได้นะครับผมแล้วก็ ใช่บอกว่าวะมันคุ้นมันรู้สึกไม่ค่อยคุ้นหรือว่าอย่างนี้ถูกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ พอดีก็อึนนิดนึงนะฮะ ในนี้รู้สึกว่าอันนี้แหละครับ ถูกแล้วนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ไปในส่วนของล้อครับ ลืมนะครับผม แล้วก็ปรับเป็นสีนี้ นี่ครับ เป็นยังไงครับ Deadpool มันอาจจะไม่เหมือนนะฮะ ถ้าจะให้เหมือนอ่ะ จะต้องเป็น รถคันนี้ครับ จะต้องเป็นสาย circuit นะฮะ circuit นะ ชุดมันจะคล้ายๆคล้ายคลึงนะ ชุด circuit มันจะสวยกว่านะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับการแต่ง ของเจ้า BM S1000 RR คงมีเพียงเท่านี้นะครับผม มีไม่มากนะครับผม นะครับผม สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็ ผมมีอะไรอีกมาเรื่อยๆ ความคิดใหม่ๆมาเรื่อยๆ ก็มาสอนแต่งกันนะครับผม ก่อนลากันไปนะครับ เราก็มาดูรูปสวยๆงามๆของมอเตอร์ไซค์ Deadpool กันดีกว่านะครับผม นะครับ Photo Mode นะครับผม หลังจากนั้นก็ อันไหนวะจำไม่ได้น่าจะนี้แล้วเนาะ นะเบอร์นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับการก่อนลากันไปก็คงต้อง ก่อนลากันไปก็คงต้องขอ กล่าวคำคมประจำ channel ก่อนนะครับผมก็เป็นคนดีให้คนเกรงเป็นดีกว่าเป็นนักเลงให้คนกลัวนะผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมเย้ Thanks for watching guys <laughs> Thanks for watching guys and I hope you enjoy this my video. See you next time.